ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ 500,000 บาทกับ 7 ที่นั่งตัวท็อปคันนี้ วันนี้เข้ามาจอดที่บอยรถบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ Fortuner 2.8 GR Sport ตัวท็อปสุดนะคะ Black Top ขับเคลื่อน 4 ล้อ ปี 2022 ค่ะ ดีไซน์สปอร์ต ทรงดุดัน ใครได้ไป บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน รถบ้านแท้ๆ มือเดียวป้ายแดง รุ่นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผู้นำนะคะ เลือกใช้งานขับขี่กันเยอะที่สุดเลย เดี๋ยวนี้จะพามาชมสภาพความสปอร์ต ความดุดันของคันนี้นะคะ ข้างหน้าของเขานะคะ นี่เลยจะได้ไฟหน้าแบบ LED แบบ Dual Projector มาพร้อมไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์ และกล้องหน้า 360 องศาค่ะสำหรับตัวนี้นะคะได้ยางใหม่นะคะ Bridgestone ปี 2024 มาพร้อมล้อแม็กอลลอยนะคะ และนี่เลยคาลิเปอร์สีแดงมาพร้อมตัว GR Sport ภายในรุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยว่าดุดำคุมเข้มมากเลยค่ะ ภายในเนี่ยได้นะคะเบาะ Alcantara เป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้านะคะ สภาพใหม่และมีตัว GR บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของรุ่นนี้ค่ะ ได้เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางถึง 2 ฝั่งกันเลยทีเดียว พวงมาลัยได้พวงมาลัย multifunction นะคะ มี Paddle Shift มาพร้อมใช้งาน หน้าจอ touch screen นะคะ เกียร์ออโต้มาพร้อมโหมด Eco Mode และ Power Mode มาพร้อมใช้งาน รุ่นนี้นะคะให้พื้นที่นั่งผู้โดยสารกว้างขวางและยังได้เบาะ Alcantara เช่นกันค่ะ เบาะหนังตัดกับเบาะผ้านะคะ และยังมีตัวเสียบ Type C มาถึง 2 ตำแหน่ง และตัว แอร์ได้แอร์ถึง 3 ตอน อยู่แถวไหนของตัวรถไม่มีร้อนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมด้านท้ายของรุ่นนี้กันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะด้านท้ายก็จะมีโลโก้ GR Sport บ่งบอกรุ่นของคันนี้ และแมงมาพร้อมเซ็นเซอร์ให้กะระยะมาถึง 5 ตำแหน่งกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้เองนะคะ ได้ยางอะไหล่มาพร้อมใช้งาน บอกเลยว่ากริบมากๆ เจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานดูแลดีสุดๆเลย สภาพภายในโดยรวมคือสะอาดสะอาดมากๆรับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแล้วก็ไม่ตัดต่อโครงสร้างแน่นอน และอีกอย่างเรายังมีใบตรวจสภาพรถและลูกค้าสามารถขอได้อีกด้วย คันนี้ฝากระโปรงท้ายน็อตไม่ขยับไม่แกะไขแต่อย่างใดเลย ใครได้ไปนะคะโอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคาออกห้างใหม่ๆสำหรับคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,900,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้ราคาเหลือเพียง 1,488,000 บาทเท่านั้น ราคานี้นะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าประกันนะคะ ใครได้ไปจบในราคานี้เลย ซื้อสดไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ แล้วถ้าใครสนใจคันนี้ต้องการดูรายละเอียดต้องการคุยราคา สามารถทักแชทหรือคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ